ครับ สวัสดีครับผม ผมหมอบุญชิตยาดีครับผม ครับ เมื่อนี้ก็มาหาเมืองพวกสมุนไพรครับ ครับเทียนข้างหน้าครับผม ครับเห็นข้างหน้านะครับ นี่คือต้นซากครับ ต้นซากไม้ซาก อีสานเอิ้นคันซาดนะครับคันซาดเมืองยอดของเพิ่นครับผม ครับนี่ นี่ครับผม ครับนี่บางท่านก็ว่าไปแกงใส่ไก่ครับ <laughs> ครับผมนี่ครับผม อันนี้ยอดซาดนะครับ คันซาดหรือต้นซาก ครับนี่ครับผม เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ครับ ครับมึงดูครับ อันนี้ที่ผมมาตามหาที่มาเก็บเอาตัวนี้ครับมื้อนี้เพชรยาครับผมครับ ยาตัวนี้ อันตรายครับ ครับถ้าเขาไปกินต้องผ่านการสตุครับ ผ่านการสตุ ครับ แทงผมเอามาเอามือนี่จะไปใส่เกี่ยวกับโรคผิวหนังครับใส่ภายนอกครับผม ครับทั้งหมดตำรับผมมี4ตัว ครับที่ตามหาผมนี่ครับเป็นตัวที่2ในตำรับของผมครับผม ครับในตำรับของผมนี่ ครับ ไม่ซาก เดี๋ยว จะได้ทำการเอาละครับ นี่ เอาเปลือกครับผม มึงเขาเอาเปลือก พวกตัวยานครับเขาต้องรู้จักด้วยครับว่าแต่ละถิ่นแต่ละเขตเพิ่นเกิดครับผม ถ้าจากอุดรขึ้นไป จังหวัดเลยขึ้นไปภาคเหนือบ่มีครับบ่มีบ่มีครับ ครับหลายท่านที่มาถามหาเลยผมหาให้ครับผมนี่ครับผม ครับ นี่มีเขตอีสานครับผม ครับ เมืองครับจะเอานะครับนี่ต้นใหญ่ครับผม ประมาณ3คนโอบครับผม ครับ ใส่เปลือกครับผมเพื่อจะทำที่การเอาละครับผม ครับผม ถ้าเขาจะเอาไม้ตัวยาครับที่เป็นเปลือกครับผมอย่าไปถากครับใส่วิธีนี้ครับผมเขาจะกรีดครับผมกรีดแล้วก็ มีดจิ้มเข้าไปครับผมจะได้เป็นแผ่นออกมางามครับผม ครับนี่นะครับ เดี๋ยวเห็นเมืองนะครับเดี๋ยวบ่มีขากล้องครับผมเดี๋ยวเช็ดให้เมืองครับผม ครับผม อยากกรีดแล้วครับผม มีดเสียบโอ้ออกครับผมครับใส่มีดครับจิ้มเลยครับ ครับจิ้มเลย นี่เห็นไหมครับจอกมาแล้วครับผม นี่ครับผม หลังจากเขาเป็นแผลสิครับเขาก็ดินปิดไว้เพิ่นครับกับว่าตายครับผม ครับจะไปปาดรอบครับปาดรอบต้นจะตายครับผมนี่ครับผมเปลือกที่ได้มาครับผม ครับนี่เปลือกซากครับผมอันนี้ผมไปเข้ายาโรคผิวหนังครับผม ครับถ้าไปเฮ็ดยากินครับผมก็ต้องผ่านกันสตุครับผม นี่ใบของเพิ่นครับผม ครับ ผมไปปลูกหลายครั้งแล้วบ่ขึ้นครับผม นี่เปลือกเพิ่นครับผม ผมใส่เปลือกครับผม ใส่เปลือกครับ ไปเฮ็ดยาโรคผิวหนังครับ นะครับ นี่ครับผม ต้นไม้ใหญ่ครับ สามคนโอบครับ ต้นครับผม ครับ ไปเฮ็ดยาโรคผิวหนังครับ ครับ หายากอยู่ครับผม โอเคครับ ผมหมอบุญชิตยาดีครับผม ฝากให้ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ทั้งเพจหมอบุญชิตยาดีครับ ครับ จะมีใน YouTube ในเพจครับผม หรือเข้าไปใน Google ก็ได้ผม พิมพ์เข้าไปหมอบุญชิตยาดี จะเห็นเลยครับผม ครับ ฝากติดตามนำเลยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ